ร่วมงานกับพี่ฟิวอีกครั้งหนึ่ง
ดีค่ะดีใจ เหมือนเราแบบเคยผ่านการร่วมงานกับพี่ฟิวมาแล้วก็ก็เหมือนรู้กันแหละว่าอะไรเป็นอะไรแล้วพอทีนี้พอเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็เหมือน จริงๆทำงานกันง่ายขึ้นไหมพี่ฟิวใช่รู้สึกว่าเรารู้กันแล้วแต่ว่ามันจะไปยากตรงที่
ใช่ใช่
character บทแล้วก็ความยากในแต่ละ scene แหละเนาะใช่ใช่ใช่
ในการถ่ายทำใช่
นะเล่านิดนึงแล้วกันค่ะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไง
อืม
เออจริงๆมันก็คงจะเป็นเรื่องของด็อกเตอร์สองคนแหละครับ
อือหือ
ที่เป็นนักมนุษยวิทยากายภาพก็ใกล้จะจบแล้วก็มาเจอกับอุบัติเหตุอุบัติเหตุหนึ่งที่เครื่องบินตกก็ต้องกลับมาช่วยงานกันแล้วก็ในอุบัติเหตุเนี้ยมันดันมี หัวกะโหลกขึ้นมาที่เป็นปริศนาเลยทำให้ทั้งสองคนเนี้ยเขาต้อง
อืม
ไขปริศนาของหัวกะโหลกนี้โดยที่เขา ไม่ได้ถูกกัน
อืม
ไม่ได้ถูกกันหมายถึงว่าเราทะเลาะกัน
ใช่
ใช่
ใช
อ่ะ
่
เราไม่ถูกกันเราก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ
มีเรื่องราว
<laughs> มันก็มีอืมให้กลับมาคิดวกวน
อืม
อ่าเออเป็นต่อเพลงเป็นอะไรไปเลย
ใช่
ถูก
ใครนอนไม่หลับบ้าง
<laughs> ก็มีเรื่องเวอร์
ใครนอนไม่หลับบ้าง
อะไรอย่างนั้นค่ะ
เออ
อืม
แล้วฟินเด็กนอนหลับไหมคะกับเรื่องนี้
อ๋อนอนหลับค่ะกลับบ้านไปเหนื่อยเลยหลับเลยหลับฉ่ำเลยคุณพี่ใช่
เพราะว่าเราใช้เวลาถ่ายสองวัน
ใช่หนักๆเลย
สองวัน
หนักๆเลยก็เช้าจนสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
ทุ่ม
อะค่ะใช่ก็ ยากเรื่องนี้ก็ยากเพราะว่าจำได้เลยว่าก็คุยกับพี่ฟิวเหมือนกันตอนที่อธิบายเรื่องราวอะ
This is fine This is fine
เรา เราต้อง open อะไรนะคะ Google Translate ป่ะคะพี่ฟิ
ใช่
อ่า
วใช่ <laughs> แต่ก็โอเคเราก็พร้อมลุยกันใช่ค่ะ
กับ
เรื่องที่แล้วพีเรียดก็คือจำศัพท์พีเรียดตอนนี้มาจำศัพท์วิชาการการแพทย์
เป็นกระดูกไปอะไรใช่
ใช่ แต่แต่รู้สึกว่าดีนะเหมือนเราจบไปเนี้ยเราจะเก่ง science ขึ้นมาทันทีเลยแต่ก่อนเราไม่เก่งนะ
เออ
science จะเป็นวิชาที่ไม่ชอบ
ต้องจำศัพท์เทคนิคอะไรกันขนาดไหนไหมคะ
อะคำ
ก็ของฟรีนมันจะเป็น history ถ้าส่วนใหญ่เพราะว่าเอ่อ
อืม
character ที่เขาได้ได้รับเนี่ยเขาก็จะเป็น feel ประมาณว่าแบบเขาจะศึกษา
อ่ะไปครับโอเคอ่ะไปไปโอเค
เขาจะศึกษาโอเคเราแม่เต้นกันทำไม
<laughs> เล่นตามโยก
เห็นนะคะ
เมื่อกี้จังหวะไปก็แบบอ่ะไป
ใช่ก็คือเขาจะศึกษาแบบเกี่ยวกับแบบประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยเขาก็จะชอบโบราณคดีอะไรเงี้ยค่ะก็จะจะเป็นคนที่รู้เรื่องเนี้ยเยอะแบบเอาออกออกไซต์งานค่อนข้างบ่อย
โบราณคดีโอเค
ค่ะ
จะไม่ค่อยอยู่ในแลบเหมือนเหมือน
ในแบบ
ใช่
บัวอะไรเงี้ยค่ะใช่
ค่ะแต่ถ้าเป็นบัวก็จะอยู่ในแลบตลอดเลยแหละก็จะค่อนข้างค่อนข้างรู้เรื่องแตกเยอะมากๆรู้ทุกอย่างเลยแหละ
คนนี้ก็จะเก่งในเรื่องของโครงสร้างสันฐานของกระดูกมนุษย์
เออ
อะไรอย่างนั้น
จากลิงมาสู่คนอะไรเงี้ยอยู่ในแลบตลอด
แล้วของฟินก็จะเป็น feel แบบมีบูด้วยเพราะว่าเราออกสายงานบ่อยเราก็จะต้องแบบเจอกับพวกโจรพวกอะไรอย่างเงี้ยที่จะมาขโมยของเก่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคะก็ต้องแบบมี skill ติดตัวนิดนึงที่พิญญาเขามีแต่ฟินไม่ค่ะ
เออ
พอพี่บอกปุ๊บปั๊บก็จะมีขึ้นมาอีก
ใช่ เอาอีกแล้วเหรอคะอย่างเงี้ย
นิดนึงสำหรับเขามันคืออะไรฟรี มันต้อง
นิดนึงก็
ขนาดไหน
อาจจะต้องดู pilot ว่าเราทำนิดนึงไปขนาดไหน
แล้วในส่วนของประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยเราต้อง
ค่ะ
สามสองสามมีการแบบจดจำอะไรมากมาย
โอ้ในใน pilot ก็มีที่แบบต้องมานั่งเออเห็นว่าเราเห็นหัวกะโหลกนะแต่เนี่ยมันมันคงไม่ใช่หัวกะโหลกแบบคนปกติแน่ๆอะไรเงี้ย
ปกติใช่
มันคือแบบผิดสังเกตจากที่เราเคยเห็นมาแบบหลายๆอันอันเนี้ยมันแบบทั้งสีดำเกือบค้ำอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนวิเคราะห์สิ่งนี้อะไรเงี้ยค่ะใช่
จะเสริมนิดนึงว่าพอตัวละครน้องเขาออกไป on-site ข้างนอกอะฮะแล้วเขาจะเห็นอะไรมากกว่าคนนี้
ค่ะ
Yeah.
แล้วเขาก็จะเห็นว่าหัวกะโหลกมนุษย์อะเขาเห็นแล้วว่าเป็นมัมมี่แต่ว่าในการเกิดเหตุครั้งเนี้ยมันเพิ่งเกิดอุบัติเหตุมันไม่น่าจะมีหัวกะโหลกแบบนี้อยู่ในนี้เขา
ค่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเขาก็เลยวิเคราะห์ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วแหละอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ซึ่งมัน impossible ไงคะแบบเอ้ยอยู่ดีๆจะมีมัมมี่ได้ยังไงอะไรเงี้ยก็เป็นจุดที่กำเนิดว่าแบบโอเคเดี๋ยวเราจะต้องมาไขปริศนาสิ่งนี้กัน
แต่มามี่น่ากลัว กลัวเลย
<laughs>
มันมีความท้าทายอะไรกับเราบ้างคะทั้งทั้งสามท่านเลยนะผู้กำกับผู้กำกับนักแสดงอะเรื่องเนี้ยมันท้าทาย
ครับ
งานงานยากอีกแล้วเนาะ
ถ้าถามผมผมว่า เออจริงๆมันเป็นงานที่ยากชิ้นหนึ่งแต่ว่าด้วยความที่รู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบสนุกแล้วก็ท้าทายกับสิ่งที่ตัวเองยังไม่ได้เคยทำอะฮะแล้วพอได้อ่านนิยายรู้สึกว่ามันมีเรื่องอะไรที่ยากเยอะแล้วก็เอาจริงๆบอกน้องสองคนแหละว่ามันมีความผมต้องโยกตามแล้วก็เอาจริงๆผมว่าในการทำงานตั้งแต่ปิ่นภักดิ์มามันมีความคิดถึงคิดถึงเขาทั้งสองคนแล้วก็รู้สึกว่าอยากเห็นเขาสองคนให้เป็นแบบทั้งพิญญาทั้งบุษยาว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็อยากเอาง่ายๆคืออยากให้เขาเก่งขึ้นในสายตาของทุกๆคนนะครับก็เลยรู้สึกว่าเออเรามาสนุกด้วยกันดีกว่าแล้วก็อย่างที่ฟรีนบอกแหละว่าพอมันกลับมาเจอครั้งเนี้ยสายตามันบอกได้ว่าแบบมันเป็นสายตาที่เรารู้จักกันแล้วอ่ะมันมันไม่เหมือนครั้งแรกที่เจอที่กองแล้วก็แบบพี่คือใคร
ค่ะ ค่ะ
เออ
น้องคือใครอะไรเงี้ยฮะ
เออ
มันก็รู้สึกว่าแบบมันมีความผูกพันใน relationship กันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วฟรีนฟรีนกับเบคอะ
ค่ะ
มันท้าทาย
โอ้
โอ้
ในเรื่องมันก็ตีกันฉ่ำเลยก็แบบมันก็ต้องมีด่าปะทะอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยที่ที่ฟรีนกับเบครู้สึกว่าอันเนี้ยยากเพราะว่า
อืม ใช่
เราเล่นแบบ love scene หรือว่าเล่น scene แบบน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่ไม่ยากเท่านี้ใช่
ไม่ไม่ยากใช่แต่หนาไม่เป็นนะ
ใช่ก็ต้องแบบเอาเบอร์ไหนพี่อะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวจะลองทำครั้งแรกจริงๆอะไรเงี้ย
แต่เรื่องนี้ฉ่ำ
ใช่
ฉ่ำ
หมายถึงว่า
ด่า
ด่า
ด่ากันฉ่ำ
ฉ่ำ
กันฉ่ำ
ใช่มีจิกหัวกันแน่นอน
อ่า
เราต้องมี reference การด่าจากตรงไหนไหมคะ
ก็ใส่เอาหน้าเซตได้เลยค่ะแบบก็ถามว่าพี่ฟิวอยากได้ประมาณไหนเพราะว่าอันนี้ไม่รู้จะทำการบ้านจากอะไร
อืม
เออ
ก็ต้องมานั่ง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 ฟังพี่ฟิวอธิบายให้ฟังว่าเออตัวละครมันมีปมอะไรในหัวใจถึงต้องแบบเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าต่างต่าง
อืม
character มันก็จะมีพื้นฐานไม่เหมือนกันใช่
ก็ไม่เหมือนกัน
อย่างเบกกี้อะค่ะ
ไม่ก็ว่าเหมือนกันนะคะเพราะว่า
ของเบคนี่ต้องเจอ improvise
เออ
พอ
improvise หน้าเซตอะ
พอคนนี้ด่าบอกฟรีนไปอีกฟรีนได้แค่นี้เหรอได้พี่แล้วน้องอะด่าไปเถอะนะเบคก็จะแบบ
เออ
มาเบอร์นี้เหรออะไรเงี้ยมันก็จะมีความสนุกในการ
เออใช่
improvise
ฟังทันไหมคะว่าเขาด่าอะไรยังไง
ฟังทัน
ฟังทัน
แต่ว่าแค่ไม่รู้ว่าจะเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบขึ้นเสียงอะ like at all อะแล้วแบบโอเคโอเค ออกมาออกมาออกมาอย่างเงี้ย
จริงๆใน pilot อะพอมันตัดด้วยสั้นๆนะฮะมันจะมี react หลังจากที่เขาโดนว่าแล้วอะแล้วหน้าเขาแบบว่าแบบ ผมอยากจะไปจิกหัวกลับมาตบมากอะไรเงี้ยมันมีแต่ว่าเราทำไม่ได้ไงก็แบบเออเดี๋ยวเราไปดูในซีรีส์ดีกว่าอะไรเงี้ย
มันบิวมาแล้วอะเนาะ
บิวมาแล้วแล้วตาเขาแบบนี่มากแบบ
เราก็ใส่เยอะซะด้วยอะแล้วก็เออได้ได้ฟังบีบมาแล้วก็ใส่เลย
เออ
ส่งไปส่งกลับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วด่าฉ่ำขนาดนี้จะมีฮอปฉ่ำไหมคะ
มีอะไรนะคะ
ฮอปฮอป
ฮอป
ท็อปแบบ
ฮอป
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 มีมีแหละมีแหละครับ
มีฉากฮอปฮอปไหมลูก
ก็มีบ้างแหละค่ะ
มีมุมน่ารักน่ารัก
ก็เสิร์ฟอยู่
เสิร์ฟ
รับอะไรจ๊ะ
เนี่ย
ชีเสิร์ฟอยู่ ก็ก่อนก่อนที่จะแบบได้มามาด่ากันก็ ก็เคยเคยเคยรับอะไรจ้ากันมาก่อนจ้ะ
รับอะไรจ๊ะก่อนนะ
จ้ะ
อาจจะได้ชมกันเมื่อไหร่คะสำหรับเรื่องนี้
เอาแย่แล้วฮอป
ฮอป ฮอป
ฮอปไม่รู้
ฮอป ผมฮอปก่อนเลยฮอป
ฮอป
ก็
อ่ะรอติดตามรอติดตามดีกว่าแม่
อืม
เพราะว่า เพราะว่าอืมฮอป
อยู่ก็เหนื่อยขึ้นมาเฉยเลย
พี่มันฮอปไม่ได้หอบปะ
Coming soon ค่ะ
ทำนิ่งซูน
เอ
coming
อ coming
ได้ครับ
soon
soon
โอเคค่ะ
ปิดจบขอบคุณจ้าเบกกี้
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครั
ค่ะ
บ